สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้นะเรามาอยู่กับนายแว่นแตกครับผมเนี่ย <laughs> แว่นมันแตกนะครับผม โอเคนะฮะ วันนี้มีอะไร วันนี้ผมจะมา ลงถ้ำโดยใช้เสือ Sabertooth นะฮะ เสือตัวเก่าของผมมันตายละ ผมก็เลยใช้ Sabertooth ตัวใหม่ไปเลย เนี่ย แล้วก็พร้อมวิธีหาคิตินสุดง่ายได้อ่ะ drop ไปเลย เพราะยังไงคิตินผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คิดว่า ลงถ้ำจะใช้ทำไมนะครับ จริงๆนะ ลงถ้ำต้องใช้ทำไม ป่ะ เราพร้อมแล้ว นี่ฮะ ถ้ำที่ผมจะไปอยู่ตรง End Zone 1 ก็คือตรงนี้เลย ตรงถ้ำตรงนี้ Artifact มีอะไรบ้าง ก็มี7ถ้ำเนาะ ถ้ำพิษ ถ้ำลาวา ถ้ำอะไรช่างแล้วแต่ เห็นได้ยินชื่อเรื่องลือก็มาแบบถ้ำพิษกับถ้ำน้ำแข็งนะฮะ อะไรประมาณนั้นแหละ ถ้ำที่ โอเค เวลาผมแนะนำนะ คนที่อยากจะเล่นน่ะ เข้าถ้ำอ่ะ จริงๆนะ อันเนี้ย เข้าถ้ำในเกม ARK อ่ะ คือแบบต้อง เป็นโทรศัพท์ดีๆหน่อย ขนาดเพื่อนผมที่บอกเล่นน่ะ เข้าถ้ำไปปุ๊บแหลกเลย อันนี้คือผมยังแหลกอยู่เลยนะ คือแนะนำจริงๆนะฮะ คือใครที่แบบ ยังไงแบบโทรศัพท์ไม่ค่อยมีละ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีแล้วโหลด ARK มาเนี่ย แล้วลงถ้ำเลยเนี่ย อันนี้คือไม่แนะนำด้วยนะฮะ เพราะมันจะทำให้ ท่านตายก่อนนะ แต่แนะนำเรื่องนี้นะ เนี่ยการฟาร์มเวลเนี่ย ของเจ้าเสือเนี่ย ฟาร์มเวลแบบง่ายเลยนะ เฮ้ย stamina หมด จริงๆนะต้องพักฟื้นจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าเราจะเสียเปรียบตรงนี้ พักฟื้น stamina หรือไม่เราก็สวนเลยครับ เพราะว่า เสือมัน stamina เยอะเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ค่าสลบมันเยอะ แต่ ผมไม่ได้บอกนะว่ามันเยอะมากขนาดนั้น เพิ่ง ทำคลิปแล้วมันเพิ่งสลบมานะ ผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้เนาะ เอ้ยให้ใช้แหละ แต่มัน ผมแนะนำอยู่2ตัวนะฮะ คือ แนวูฟกับ Sabertooth นะฮะ อันนี้ก็ไปดูช่องอื่นมาเหมือนกันนะฮะ ช่อง ท่านปามี่ ใช่ อันนี้แนะนำให้ไปดูจริงๆนะฮะ เพราะว่า ไม่ตายสักทีหรอกฟ้าเฮ้ย โป้ง อ้าวไม่โดนอีก เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ นานเกินไปแล้ว ตายสักที โอเค ตามผมมาเลยนะ ก็คือเดินตรงนี้ไปปุ๊บ เดี๋ยวตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ต้องมาสู้อีก ไอตัวแมงป่องเนี่ย มันอยู่เยอะใช่ไหม อันนี้คิตินก็จะเยอะด้วย เอาเสือลงมานี่จะได้ นอกจากที่จะได้คิตินเยอะเนี่ย เรายังสามารถกระโดดได้ไกลนะฮะ อันนี้แนะนำให้เอามาด้วย ช่อง แนะนำเลยฮะ ให้ไปดูช่องอื่นเอาเนาะ อันนี้ผมจะสอนแค่ถ้ำลาวา แล้ว artifact มีประโยชน์ยังไง ผมรู้แค่ว่ามี เอาไปแลกของนะฮะ สามารถแลกของได้ ผมไปแลกดูแล้ว ได้ปืนม่วงนะฮะ เนี่ย ปืนม่วง เฮ้ย แล้วก็นอกจากที่เอาไปแลกแล้วยังสามารถเอาไปสะสมได้ด้วย นะครับผม ปี๊บปี๊บปี๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้ดินโลตัวนี้ก็ช่างมัน <laughs> ดินโลมันไม่ทำร้ายเราอยู่แล้วครับ ถ้าเราเอานี้มาเนาะ แต่ถ้าเราเอาสัตว์อื่นมาเนี่ย ผมอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าเราไปตีมันก่อน มันก็ตีเรากลับนะฮะ โอเค เมื่อเราผ่านมาตรงนี้ ซ้ายครับผม ประมาณตรงเลี้ยวตรงไหนก็เหมือนกันหมดฮะ แล้วตรงนี้ไปตรงนี้เลย นี่ พอถึงตรงนี้แล้วก็ ให้แบบ เตรียมใจนะฮะว่าสัตว์คุณจะอยู่จะเป็นจะตายอย่างไร ต้องเอาที่ว่าสัตว์คุณจะรอดหรือไม่นะฮะ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันเสี่ยงเนาะ ต้องให้สัตว์วิ่งอย่างเดียว ปึ๊บ แล้วก็กดกระโดดอย่างนี้ กัดเลยนะฮะ ไอ้ค้างคาวตัวนี้มัน ทำร้ายคนอยู่แล้ว ทำร้ายไม่ได้ทั้งเสือ ลงไปตรงนี้ ฮึบ เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย เสียวจริงเลย เสือเลเวล 19 เรา โอเค หลังจากนี้เราก็ต้องล่อฝั่งนู้นออกมานะฮะ โป้ง หรือไม่ก็ฆ่ามันเลย เฮ้ย มันถึกจังวะ เฮ้ย เปลี่ยนแม็กก่อนดิ ถ้าตกลาวานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะตายอย่างเดียวครับผม ชึบ แต่ผมเล่นโหมด easy เนาะมันก็จะ save ไปอยู่ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ อึ๊บ ชึบกระโดด นี่รอดมาแล้ว เรารอดมาเราจะฆ่าไอ้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยฆ่าเลยเนี่ย เกะกะเกะกะ เฮ้ยจะตกจะตก อันนี้ก็มาสอนลงถ้ำเฉยๆนะฮะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ฮะ ฮึบ แล้วก็ สู้อีกแล้ว หรือไม่คุณก็สามารถกดออกจากเกมได้นะอันนี้จริงๆเลย คุณสามารถ กดออกจากเกมได้ เพื่อ หนีพวกนี้นะฮะ กัดมาเลยอันนี้ก็เอามาสูตรมาจากคนอื่นเนาะ สูตรต้นฉบับก็น่าจะเป็นที่ผมไปดูมาเนี่ย เป็น ปามี่ท่านปามี่ใช่ อันนี้ก็ลอก <laughs> หยิบต้นฉบับเข้ามาครับเพื่อลงถ้ำได้ง่ายขึ้นเนาะ สามารถเอาไปทำได้เลยนะฮะคือแบบ มาเพียบเลย เขาเอา werewolf ลงใช่ไหมอันนี้ผมเอา Sabertooth ลงเลยมันจะได้ง่าย มันเหมือนกันแหละไอหมาป่าหรือ Sabertooth เนี่ยแค่มันใช้อานหรือไม่ใช้อานเท่านั้นเอง เยอะไปหมด อุ้ยอุ้ยมันยังไม่ตายกันอีกเหรอ อันนี้ผมไม่ได้คือแบบไม่ได้แนะนำอะไรนะแนะนำก็คือคุณต้องไปดูช่องต้นฉบับก่อนที่จะมาดูผมนะ เพราะว่า <coughs> ช่องต้นฉบับนี่เขารวบรวมทั้ง6เลย เอ้ย7เลย6ไม่ใช่ดิ6เพราะว่า6มัน มีถ้ำหนึ่งที่เขาเอาเสือเข้าไปไม่ได้เนาะ มันต้องมุด <laughs> เนิร์ดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้คือไม่ได้เจตนาก๊อปนะคือ พยายามลงถ้ำให้มันง่ายขึ้น แล้วก็วิ่งไงฮะ นี่วิ่งมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเราก็ต้องลุยด้วยตัวเองละ ห้ามให้มันช่วยนะ เอา artifact เดี๋ยวรอหายหนืดก่อน เฮ้ย กระโดด เมื่อมาถึงแล้ว เราก็เก็บ artifact เลย เนี่ยมันก็จะ spawn แต่เราเก็บไม่ได้ละ คือเราได้มาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็หาที่ปลอดภัยสำหรับเสือครับ เพราะว่าสัตว์มันจะ respawn เนาะ ชึบ อ้าว เสือหาย ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ย เสือไปไหนกัน มันตายแล้วไม่ เสือผม โอเค เหตุผลก็คงมีแค่นี้นะฮะ ก็คือการเอาเสือมาลงถ้ำลาวาเนี่ย แล้วผมทำไงต่อเมื่อผมไม่มีของอะไรละ นี่ไม่มีอะไรละ แล้วก็โดดลงเลย โอเค มันจะให้ artifact เรามานะฮะ แล้ว artifact เนี้ยทำอะไรได้ เดี๋ยวกดโฆษณาก่อน โอเค artifact ทำอะไรได้นะฮะ นี่ หลังจากที่เราตายแล้วนะ กดรีละ เราก็จะได้ยังได้ artifact มาอยู่นี่ artifact ลาวานะฮะ อันนี้ คือเราทำอะไรได้ เราลองไปที่แท่นตรงนั้นฮะ ไอจุดสีเขียว นอกจากที่จะแลกของได้แล้ว ยังสามารถชุบชีวิตสัตว์ได้นะฮะ แต่ต้องใช้ ember นิดนิดไม่นิดหรอก ว่าเป็น10นะ สำหรับผมนี่เขาบอกว่า10หลัก10หลัก10นี่น้อยใช่ไหม แต่ยังไงผมก็ว่ามันเยอะอยู่นะ ต้องดูโฆษณากี่ครั้งอะ คุณลองคิดดูดิ มันต้องขยันมากๆเลยนะทุกคนนะ โอเค มุ่งหน้าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวตัดไปถึงตอนที่ผมถึงแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการยืดเยื้อเวลานะ โอเค ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ก็บินไปเลย ถ้าใครมีเท้าก็เดินมาก็ได้ แต่แค่มันจะเสียเวลาแล้วมันจะมืดค่อนข้างอันตราย ผมก็เลยคิดว่าเอานกนะมาดีกว่า ไอเสือนี่ผมฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้ครับ คือกดคูณ2ตรงด้านขวาบนน่ะ ลูกศรขึ้นเลื่อนน่ะ ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ นั่นแหละ มันจะให้คูณ2มา นี่ฮะ คือแท่นเนาะ เราก็ไปยืนตรงหน้ามันอย่างนี้นะฮะ นี่คือกุญแจ dungeon นะฮะ คือถ้าเรากดไปปุ๊บ มันจะมี dungeon โผล่ออกมา นี่ คือ dungeon ใหม่ เอ้ย dungeon มาใหม่อะ แมมมอสอะ หลังจากที่เราได้มาแล้วเนาะ เรากดไปตรงนี้ มันจะให้ขึ้นในตัวมาเลยฮะ ดูดิว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้คอสโมนะฮะ คอสโม คือได้ไปแล้วอะ ผมได้มาแล้วอะ 2 อันเลยอะ คือแย่มากนะฮะ เกลือเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ